สวัสดีครับ เราก็มาพบกับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ก็ รายการของเรา คือชื่อ รายการกล้องส่องพระสยาม ทำไมถึงชื่อนี้เพราะว่า ผมมีพระทุกภาคนะครับแล้วมีทั้งกรุเกจิ แล้วก็ เครื่องรางของขลังนะครับ แล้วก็เป็นเทวรูปแบบนี้นะแล้วก็พระพุทธรูป แต่ ในการบรรยายของผมผมจะเน้นในการดูพระ มากกว่าที่จะเล่าประวัติการเป็นมาของพระนะครับแล้วก็ เน้นว่า พระพิมพ์นี้ อยู่ จังหวัดไหนกรุไหน นะครับ หมายความว่า สร้างแบบทำใหม่ๆแล้วก็ไปทำ ย้อนยุคอะไรเงี้ย ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าเนื้อถึงไม่ถึงเป็นสมัย นะครับแล้วแต่เราก็ต้องรู้ว่าพระพิมพ์เนี้ยอยู่จังหวัดไหน เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยดูว่าเนื้อจะถึงไหมผมจะเน้นพวกนี้นะครับ ผมจะไม่พูดว่าพระแท้พระเก๊เพราะว่าที่ผมพูดนะ พอมาสร้างใหม่ๆไปปลูกเสก หลวงพ่อหรือ สำนัก ต่างๆที่สร้างพระเขาก็ ปลูกเสกเมื่อปลูกเสกเสร็จปั๊บมันก็เป็นพระแท้แล้วมีพุทธคุณนะครับให้กับ ญาติโยม หรือผู้คนไป บูชาไปคล้องคอขึ้นคอก็ปกปักรักษาเยอะนะครับประวัติแบบ ประสบอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรไม่เป็นไรเนี่ยเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ
คลิปนี้ก็มาชม พระกรุกันนะครับ ก็เป็นเนื้อชินทั้งหมด ชินเงิน นะครับ สมัย เมื่อ ตั้งแต่รุ่นปู่ นะครับ เขานิยมเก็บเนื้อชินนะ แล้วก็เนื้อดิน เนื้อตะกั่ว มีบ้าง แต่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่องค์แรก เดี๋ยว ให้ดูอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้จับ เอามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง องค์นี้ เป็น พระหูยานลพบุรีนะครับ นี่เปิดโลกของสุโขทัย ส่วนองค์นี้ เป็นพระ ตะกวน นั่งบัวสองชั้นของลพบุรี องค์นี้เป็นของสุโขทัย คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันผิดกันอยู่ที่อังสะนะครับเนี่ยตรงเนี้ย กับตรงนี้เท่านั้นเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง ส่วนองค์นี้ คือ นารายณ์ทรงปืนของลพบุรีนะครับนะอันนี้ องค์นี้กับองค์นี้ของลพบุรีนะครับอันนี้โขทัย ส่วนองค์นี้เป็น ท่ากระดานหูช้างของกาญจนบุรี องค์นี้เป็นลีลาของ เมืองกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวให้ชมทีละองค์ครับ นี่นะครับ นี่หูยาน นี่เป็นเนื้อชินนะฮะไม่ใช่เนื้อตะกั่วทอง ตะกั่ว สนิมแดง ตะกั่วสนิมแดงผมก็ให้ท่านดูไปแล้วนะครับ องค์นี้เป็นเปิดโลก นะมีผุข้างๆอันนี้ของโคไทย นะครับ แสงไฟมันจะ สะท้อน อย่าจับพระดีกว่า เดี๋ยวองค์นี้ให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ นะครับอังสะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ทำไมถึงดูใหม่เพราะว่า ผมเคยแล้วครับ ถ้าเลี่ยมแบบเนี้ย ไม่ได้เจาะรู ให้อากาศเข้าเนี่ยเขาจะระเบิด นะครับ เหมือนองค์เนี้ย นะครับ ถ้าเนื้อชินพระกุแท้เนี่ย นะ จะระเบิดผมก็เลยปล่อยเลย แล้วพอระเบิดเนื้อเขาจะแตก องค์นี้ก็เอาน้ำมันจันทร์ฮะเทเข้าไปในร่อง เนี่ยถึงอยู่ได้แล้วก็ไม่ระเบิดต่อเลยนะครับ เนี่ยก็จะระเบิดแอนขึ้นมานะครับเนี่ยพระกุแท้ๆจะต้องเป็นอย่างนี้ ครับ นี่นารายณ์ส่งปืนนะฮะของลพบุรี นะฮะอันนี้ เนี่ยครับเหมือนกันเลยถ้าดูไม่ ของแท้ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อังสะเขาตรงมาเป็นเส้นแต่อันนี้เป็นผืน นะครับแล้วก็มีตรงนี้ นะแหว่ง เข้าไปคล้ายๆเป็น ปลายโบ นะฮะ อันนี้เป็นเส้นไว้เฉยๆ แล้วก็ จีวรก็จะพาดมานี่ ครับ เนี่ย อันนี้เอา ขี้ผึ้งนะครับ นะครับ ขี้ผึ้งตลับละ5 บาทเนี่ยครับ เอาให้ช่าง ช่างก็แต่งให้นะครับ เนี่ยด้านหลัง อันนี้ของ ลพบุรี นี่ อันนี้ก็ชัก แตะ นะฮะ ดู องค์นี้ องค์นี้เป็นของ ท่ากระดาน องค์นี้เป็นท่ากระดานของกระดานหูช้างนะครับอันนี้ตัดชิดนะจริงๆเขาก็จะเป็นแผ่นใหญ่ ถ้าเต็มๆเลยจะเป็นแบบนี้นะครับมีทั้งเนื้อดินและเนื้อชินใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าท่ากระดานหูช้างของ กาญจนบุรีนะ